สวัสดีครับผม TeTae Rock You นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาสอนในวรรคโซโล่นะครับตรงเนี้ย ซึ่งมันจะเป็นวรรคดนตรีนะครับก่อนที่เราจะเข้าโซโล่หลักเป็นแบบ ก่อนที่จะเข้าโซโล่หลักที่เป็นเสียงกีตาร์ไฟฟ้าใส่ distortion นะครับในท่อนกลางเนี่ยซึ่งท่อนตรงนี้ผมเคยสอนไว้แล้วนะครับในปีที่แล้วแต่ทีนี้ท่อนตรงนี้ผมยังไม่เคยสอนนะครับก็จะเล่นเป็นเสียงคลีนนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นกันครับสำหรับในท่อนแรกนะครับ เหมือนตรงนี้จะเล่นตามชุดฟอร์มคอร์ดนะครับ D minor นะครับ C B flat แล้วก็ A มาตรงที่ D minor ก่อน เริ่มที่สาย 3 นะครับช่อง 7 แล้วก็สาย 4 ช่อง 7 สาย 3 ช่อง 7แล้วก็สาย 2 ช่อง 5 กับ 6 นะครับ ตรงสาย 2 ช่อง 5 กับ 6 เนี่ยดีด1ที hammer on นะครับ แล้วก็สาย 1 ช่อง 5 แล้วเราก็จะกลับขึ้นมาสาย 2 ช่อง 6 สาย 3 ช่อง 7 นะครับเป็น arpeggio รวมกัน ก็เป็นแบบนี้ครับ ต่อมาเข้าคอร์ด C นะครับก็มาเข้าที่สาย 3 ช่อง 5แล้วเราก็ไล่ นะครับสาย 4 ช่อง 5 สาย 3 ช่อง 5 สาย 2 ดีดช่อง 3 hammer on ไปช่อง 5 สาย 1 ช่อง 3 สาย 2 ช่อง 5 สาย 3 ช่อง 5รวมกัน นะครับเดี๋ยวผมจะลองเล่น D minor กับ C ต่อกัน นะฮะต่อมาเข้าที่ B flat เราจะมาเข้าที่โน้ต B flat เลยครับสาย 3 ช่อง 3 สาย 4 ช่อง 3 สาย 3 ช่อง 3 แล้วก็สาย 2 ดีดช่อง 1 hammer on ไปช่อง 3 สาย 1 ช่อง 1 สาย 2 ช่อง 3 สาย 3 ช่อง 3อันนี้คือส่วนของ B flat นะครับผมจะเล่นต่อกัน 3 ชุดคอร์ด ต่อมาเข้า A ครับ เราจะมาเข้าที่สาย 3 ช่อง 2 นะครับ ตรงนี้คือฟอร์มคอร์ด A ตรงนี้ สาย 3 ช่อง 2 แล้วก็สาย 2 ช่อง 2 กับ 3 ตรงนี้คือจะมีติด C sharp มาด้วยนะครับ เรามองเป็น D harmonic minor ก็ได้นะครับ นะครับผมโอเคมาเข้าคอร์ด A นะ แล้วก็ ตรงนี้สาย 1 ช่อง 5 ผมสไลด์เข้ามานะครับ ช่อง 3 สาย 2 ช่อง 6 แล้วเข้าวนเหมือนเดิมครับก็คือสาย 3 ช่อง 7คอร์ด A ก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับผมโอเคผมจะเล่น 4 คอร์ดต่อกัน ส่วนมารอบ 2 เรายังวนเหมือนเดิมครับ พอมาถึงตรงนี้เราจะดีดเป็น power chord นะครับคราวนี้เสียงแตกกีตาร์ไฟฟ้าเลยนะครับ เพื่อจะส่งเข้าท่อนโซโล่หลักนะครับเราก็ตีแบบ power chord ไปเลยคอร์ด A นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะทวนตรงนี้หน่อยนะครับช้าๆ มาวนรอบ 2 เหมือนเดิม ตรงนี้ก็ power chord ไปเลยนะครับโอเคคลิปนี้ประมาณนี้ครับสำหรับเพลงครึ่งทางในท่อนโซโล่นะครับในท่อนเสียงคลีนนะครับประมาณนี้ครับสวัสดีครับ